ในวันตรวจสุขภาพก่อนแต่งงานหมอกลับพูดประโยคที่ทำให้เจ้าสาวแทบล้มทั้งยืนอย่าแต่งกับผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่คนที่คุณคิด เธอไม่รู้เลยว่าคำเตือนนั้นจะนำไปสู่ความจริงที่พลิกชีวิตเปลี่ยนจากงานวิวาห์ในฝัน กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น เสียงฝนโปรยปรายลงบนหลังคาโรงพยาบาลสิริเวชยามค่ำคืนเสียงฝีเท้าดังแผ่วเบาบนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบมินตราหญิงสาวในชุดเจ้าสาวสีขาวนวลวิ่งเข้ามาด้วยใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาผมเธอเปียกชุ่มเสื้อคลุมเจ้าสาวหลุดลุ่ยเธอกำแน่นมือถือในมือหน้าจอขึ้นข้อความสั้นๆจากชายที่เธอกำลังจะใช้ชีวิตด้วยตลอดไป มินอย่าเพิ่งมาฉันมีเรื่องต้องจัดการก่อน แต่เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะแหวนแต่งงานยังอยู่ในมือเธอและพิธีจะเริ่มในอีกเพียง3 ชั่วโมง ในขณะที่เธอกำลังจะเดินออกจากโถงโรงพยาบาลเสียงเรียกชื่อจากด้านหลังทำให้มินตราชะงักคุณมินตราใช่ไหมครับเสียงทุ้มต่ำของชายในชุดกาวสีขาวดังขึ้นผมหมอกเช้นจากแผนกฉุกเฉินครับ มินตราหันกลับด้วยความงุนงงค่ะหมอรู้จักฉันเหรอคะ หมอกเช้นสบตาเธอนิ่งๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่ทำให้หัวใจของหญิงสาวเต้นแรงผมขอโทษนะครับแต่คุณต้องไม่แต่งงานกับผู้ชายคนนั้น คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจมินตราหมอหมายความว่ายังไงคะหมอรู้จักพี่ก้องเหรอ ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึกเขาเปิดแฟ้มเอกสารในมือยื่นภาพถ่ายเอ็กซเรย์หนึ่งใบให้เธอดูนี่คือผู้ป่วยที่เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเขาใช้ชื่อปลอมแต่ในระบบเราพบว่าตรงกับหมายเลขบัตรประชาชนของก้องภพวชิรานันท์ มินตราหน้าซีดเธอจำชื่อได้อย่างแม่นยำพี่ก้อง หมอพยักหน้าเขามีประวัติอาชญากรรมเกี่ยวกับการปลอมแปลงเอกสารทางการเงินและเมื่อ2 วันก่อนมีคนไข้หญิงคนหนึ่งถูกส่งมาที่นี่ในสภาพหมดสติเธอบอกชื่อสุดท้ายก่อนสลบว่าก้องภพเหมือนกัน หัวใจของมินตราเต้นแรงขึ้นเธอถอยหลังไป2 ก้าวหมอนี่มันเรื่องบ้าอะไรพี่ก้องไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นเขาเป็นนักธุรกิจเขา ครับเขาเป็นนักธุรกิจจริงแต่ธุรกิจนั้นคือการสร้างตัวตนปลอมของผู้หญิงรวยๆแล้วหลอกแต่งงานเพื่อโอนทรัพย์สินหมอกเชนพูดช้าๆสายตานิ่งไม่ไหวติงคุณคือรายต่อไป มินตราแทบจะทรุดลงกับพื้นมือเธอสั่นน้ำตาเริ่มไหลเธอเปิดโทรศัพท์ดูข้อความอีกครั้งแต่ข้อความล่าสุดจากก้องภพหายไปแล้วเหลือเพียงจอว่างเปล่าและชื่อผู้ติดต่อไม่สามารถระบุได้ เธอพยายามโทรกลับแต่ปลายสายขึ้นเพียงเสียงระบบอัตโนมัติหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ หมอแน่ใจเหรอคะว่ามันคือเขาเสียงเธอสั่นเครือ หมอกเช้นหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลออกมาวางตรงหน้าเธอถ้าคุณยังไม่เชื่อเปิดดูสิครับ มือของเธอสั่นเทาขณะเปิดซองออกมาข้างในมีภาพถ่ายก้องภพยืนอยู่กับผู้หญิงอีก3 คนในชุดเจ้าสาวต่างสถานที่ต่างเวลาแต่สีหน้าและแววตาของเขาเหมือนเดิมทุกภาพ ทันใดนั้นเสียงสัญญาณเรียกฉุกเฉินจากห้องฉุกเฉินดังขึ้นหมอกเช้นสะดุ้งเล็กน้อยก่อนพูดเร็วๆคุณอยู่ที่นี่นะครับผมต้องไปก่อนอย่าออกไปไหนเด็ดขาด เขาวิ่งออกไปทิ้งมินตราไว้ลำพังในห้องพักแพทย์ที่เต็มไปด้วยแฟ้มเอกสารและแสงไฟสีขาวเย็น เธอนั่งนิ่งมือยังถือภาพของก้องภพอยู่จนกระทั่งเสียงติ๊งดังขึ้นจากมือถือมีข้อความใหม่เข้ามา หมอคนนั้นไม่ใช่หมอจริงๆระวังตัวด้วยมิน มินตราหยุดหายใจไปชั่วขณะเธอมองรอบห้องอย่างระแวดระวังมือสั่นขณะพิมพ์กลับ นี่ใคร แต่ก่อนที่เธอจะกดส่งไฟในห้องดับพรึบเสียงเครื่องมือทางการแพทย์หยุดทำงานเธอเงยหน้ามองไปยังประตูที่เริ่มแง้มออก เสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆและในเงามืดนั้นปรากฏร่างของชายในชุดกาวสีขาวคนเดิม แต่ในมือของเขาไม่ใช่แฟ้มเอกสารอีกต่อไป เป็นมีดผ่าตัดที่สะท้อนแสงไฟสลัวระยิบระยับ เธอกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปกับเสียงฝนด้านนอกที่ตกหนักขึ้นทุกทอ นี่ มินตราวิ่งหนีสุดชีวิตไปตามทางเดินของโรงพยาบาลที่มืดสนิทเสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นดังตึกตึกตึกก้องไปทั่วเสียงฝีเท้าของชายในชุดกาวยังตามหลังมาไม่ห่างมินตราหยุดก่อนอย่าหนี หัวใจของเธอเต้นแรงแทบระเบิดเธอหันมองไปข้างหลังเห็นเพียงเงาร่างสูงใหญ่ของเขาที่กำลังเร่งฝีเท้าเข้ามาใกล้เรื่อยๆเธอสะดุดเข้ากับเปลคนไข้ที่วางอยู่ข้างทางล้มกลิ้งไปชนประตูห้องเก็บยาโชคดีที่ประตูเปิดออกเธอรีบคลานเข้าไปแล้วปิดประตูล็อกจากด้านใน มินตรานั่งหอบหายใจน้ำตาไหลไม่หยุดมือกุมหน้าอกแน่นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอพึมพำกับตัวเองเสียงเคาะประตูดังปังปังปังตามด้วยเสียงของหมอกเช้นมินตราเปิดประตูเถอะผมไม่ได้จะทำร้ายคุณ เธอกรีดร้องกลับไปโกหกหมอถือมีดอยู่ในมือฉันเห็น เสียงฝั่งตรงข้ามเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่เสียงชายอีกคนจะดังขึ้นแทนมินฟังฉันนะฉันก้องภพ ร่างของมินตราชะงักงันเธอตัวแข็งทื่อไปชั่วขณะเสียงนั้นใช่เสียงของก้องภพจริงๆพี่ก้อง ใช่มินมันมีคนปลอมตัวเป็นฉันหมอคนนั้นไม่ใช่หมอจริงๆเขาเป็นพวกเดียวกับแก๊งที่เคยหลอกฉันมาก่อนพวกมันจะฆ่าฉันแล้วใช้ชื่อฉันทำเรื่องผิดกฎหมายเสียงของเขาดังจากนอกประตูอย่างเร่งร้อน มินตราสับสนสุดขีดแต่หมอบอกว่าพี่โกหกฉันว่าพี่แต่งงานหลอกผู้หญิงหลายคน ไม่จริงมินมันคือแผนของพวกนั้นหมอกเช้นคือหัวหน้าแก๊งพวกมันเอารูปปลอมมาหลอกเธอ เธอเริ่มลังเลใจเต้นไม่เป็นจังหวะฉันจะเชื่อใครดีเธอพึมพำกับตัวเองก่อนที่เสียงจากด้านในของห้องจะดังขึ้นเสียงเครื่องวิทยุที่ตกอยู่บนพื้นเปิดขึ้นเองอัตโนมัติ รหัสแดงรหัสแดงพบศพในห้องผ่าตัดหมอกเช้นถูกทำร้าย มินตราตัวชาไปทั้งร่างอะไรนะหมอกเช้นถูกฆ่า เสียงเคาะประตูหยุดลงทันทีความเงียบเข้าปกคลุมทั่วห้องเธอไม่รู้ว่าควรเชื่ออะไรอีกต่อไปเธอหันไปมองรอบๆห้องเห็นเพียงเงาไฟแวบจากหน้าต่างเธอตัดสินใจค่อยๆเปิดประตูออกอย่างช้าๆทางเดินยาวว่างเปล่ามีเพียงแสงไฟสีส้มกระพริบเป็นช่วงๆและรอยเลือดลากยาวจากปลายทางเดินไปจนถึงห้องผ่าตัดมินตราก้าวตามรอยเลือดไปด้วยความกลัวแต่ความอยากรู้ผลักดันให้เธอเดินต่อ เมื่อเปิดประตูห้องผ่าตัดออกกลิ่นเลือดคละคลุ้งทั่วห้องบนเตียงมีร่างของชายในชุดกาวนอนแน่นิ่งหน้าอกมีบาดแผลลึกแต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจคือใบหน้าของเขามันคือหมอกเช้นจริงๆเธอถอยหลังทันทีมือสั่นเทางั้นหมอกเช้นตายแล้วแล้วเมื่อกี้ใคร มะลิรีบเข้ามาจับไหล่ลูก ลูกอย่าพูดแบบนั้น น้ำเสียงของเธอสั่นนิดๆแต่แฝงความอ่อนโยน คุณธนาเขามีงานยุ่งเขาไม่ได้ตั้งใจจะหายไป ธนาเงยหน้ามองมะลิน้ำตายังคงคลอเบ้าเขารู้ว่ามะลิพยายามปกป้องหัวใจของลูกไม่ให้เจ็บปวด ลูกชื่ออะไรครับ เขาถามเสียงเบา ชื่อฟ้าใสค่ะมะลิตอบ เพราะตอนที่เขาเกิดท้องฟ้าสว่างทั้งวันฉันเลยตั้งชื่อนี้ไว้เพื่อให้เขามีชีวิตที่สดใสกว่าแม่ของเขา ธนายิ้มทั้งน้ำตา ชื่อสวยมากเหมือนแม่เขาเลย ฟ้าใสมองทั้งคู่สลับกันไปมา แม่ครับ พ่อจริงๆเหรอ มะลิพยักหน้าเบาๆ จริงจ้ะลูก เด็กชายค่อยๆเดินเข้ามากอดธนาเขาไม่เข้าใจทุกอย่างแต่ในหัวใจเล็กๆของเขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนธนาโอบกอดลูกแน่นอีกครั้งน้ำตาไหลลงบนเส้นผมของเด็กคนนั้น พ่อสัญญาพ่อจะไม่หายไปอีกแล้วนะลูก มะลิยืนมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มเศร้าๆเธอรู้ว่าความจริงอาจเปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่บางทีมันอาจเริ่มต้นใหม่ได้ เวลาผ่านไปสักพักธนามองมะลิอย่างจริงจังมะลิกลับไปอยู่กับฉันนะฉันจะดูแลเธอกับลูกให้ดีที่สุดฉันสัญญา มะลิส่ายหน้าเบาๆคุณไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกค่ะคุณมีชีวิตของคุณมีโลกของคุณส่วนฉันเธอก้มหน้ามองมือที่เต็มไปด้วยรอยหยาบฉันอยู่ในโลกที่เรียบง่ายแค่ขายลอตเตอรี่เลี้ยงลูกฉันก็พอใจแล้ว แต่นั่นไม่ยุติธรรมเลยมะลิธนาพูดเสียงสั่นฉันทำให้ชีวิตเธอต้องลำบากฉันทำลายครอบครัวเราฉันอยากชดใช้ทุกอย่าง การชดใช้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องให้เงินหรือบ้านเธอยิ้มบางสิ่งเดียวที่ฉันอยากได้คืออย่าทำร้ายหัวใจฉันอีกธนานิ่งน้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งเขารู้ว่าเธอไม่ได้พูดเพราะโกรธแต่พูดเพราะยังรัก เสียงฟ้าใสพูดขึ้นเบาๆพ่อครับถ้าพ่อไม่ไปไหนหนูจะดีใจมากเลย คำพูดนั้นทำให้ทั้งสองคนเงียบไปธนามองลูกแล้วหันมามองมะลิอีกครั้งได้พ่อจะอยู่พ่อจะไม่ไปไหน มะลิหลบตาเธอไม่ตอบแต่ในใจมีบางสิ่งกำลังสั่นไหว วันนั้นธนาอยู่ช่วยมะลิขายลอตเตอรี่ทั้งวันเขายืนเรียกลูกค้าพร้อมเธอหัวเราะกับลูกเสียงหัวเราะที่หายไปนานได้กลับมาอีกครั้งเขารู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับบ้าน ตอนเย็นแสงอาทิตย์สีทองสาดผ่านริมแม่น้ำเงาของทั้งสามคนทอดยาวบนพื้นดินเหมือนครอบครัวหนึ่งที่สมบูรณ์แม้จะเต็มไปด้วยรอยแผลในอดีตแต่ก็ยังมีความอบอุ่นเหลืออยู่ มะลิมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีเธอพูดเบาๆคุณธนาบางทีโชคก็ไม่ได้อยู่ในลอตเตอรี่แต่อยู่ในหัวใจของเรานี่แหละค่ะ ธนาหันมามองรอยยิ้มของเธอทำให้หัวใจเขาสั่นอีกครั้งเขารู้แล้วว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไม่ใช่เงินทองแต่คือผู้หญิงคนนี้และลูกชายที่เขาเคยปล่อยให้หายไป หลังจากวันนั้นธนาเริ่มกลับมาที่ตลาดทุกวันเขาไม่ได้มาพร้อมรถหรูหรือบอดี้การ์ดเหมือนเศรษฐีทั่วไปเขามาในชุดธรรมดาถือถุงข้าวกล่องและน้ำผลไม้เดินมานั่งข้างๆมะลิที่แผงลอตเตอรี่ คุณไม่ต้องมาทุกวันก็ได้นะคะเดี๋ยวคนจะซุบซิบกันมะลิพูดพลางจัดลอตเตอรี่ในมือ ให้เขาพูดเถอะธนายิ้มบางฉันแค่อยากอยู่ตรงนี้ใกล้เธอกับลูก ฟ้าใสหัวเราะพ่อมาช่วยขายด้วยสิครับธนาหัวเราะตามได้สิลูกอยากให้พ่อช่วยขายยังไงบอกเลย เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ผู้คนในตลาดเริ่มคุ้นเคยกับภาพของเศรษฐีผู้ใหญ่ที่นั่งช่วยขายลอตเตอรี่กับหญิงสาวธรรมดาบางคนล้อเล่นบางคนซุบซิบแต่ธนาไม่สนใจเลยเขารู้สึกว่าทุกนาทีที่ได้อยู่ตรงนี้มีค่ากว่าทุกการประชุมในบริษัทใหญ่ๆที่เคยมี คืนหนึ่งหลังจากตลาดปิดมะลิกำลังเก็บของธนาก็พูดขึ้นเบาๆมะลิฉันอยากพาเธอกับลูกไปเริ่มใหม่ไปอยู่บ้านหลังที่ฉันเตรียมไว้ มะลิหยุดมือที่กำลังพับโต๊ะคุณยังไม่เข้าใจหรือคะว่าฉันไม่ได้อยากได้สิ่งของฉันอยากให้คุณอยู่เพราะรักไม่ใช่เพราะรู้สึกผิด ฉันรักเธอจริงๆมะลิธนาพูดด้วยเสียงที่สั่นทุกวันฉันคิดถึงแต่หน้าเธอคิดถึงลูกที่ไม่เคยรู้จักฉันอยากทำให้ชีวิตเรากลับมาอีกครั้ง มะลิหันมามองเขาแววตาเธอเต็มไปด้วยทั้งความอบอุ่นและความกลัวแล้วถ้าวันหนึ่งคุณเบื่อชีวิตแบบนี้ล่ะคะถ้าคุณกลับไปอยู่ในโลกเดิมอีกครั้งฉันกับลูกจะทำยังไง ไม่มีวันธนาตอบทันทีฉันเคยมีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขเลยจนได้กลับมาเจอเธอฉันถึงเข้าใจว่าความสุขคืออะไร มะลิยืนนิ่งน้ำตาเริ่มคลอเธออยากเชื่อแต่หัวใจที่เคยพังไม่กล้าเสี่ยงอีกแล้ว ให้เวลาฉันหน่อยนะคะเธอกล่าวเบาๆฉันอยากแน่ใจว่าครั้งนี้คุณจะไม่หายไปอีกธนายิ้มและพยักหน้าได้ฉันจะรอไม่ว่ากี่ปีฉันก็จะรอ แต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับคนสองคนนี้อีกครั้ง เย็นวันหนึ่งขณะที่มะลิและฟ้าใสกำลังเดินกลับบ้านรถหรูคันหนึ่งมาจอดตรงหน้าผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเดรสราคาแพงก้าวลงจากรถเธอชื่อกมลชนกคู่หมั้นของธนาในอดีต คุณคือมะลิใช่ไหมเธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาคุณยังไม่รู้เหรอว่าคุณธนากำลังจะมั่นกับฉันอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ มะลิชะงักหัวใจเต้นแรงคุณพูดอะไรนะคะ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิเขาไม่ได้บอกคุณเหรอเขากลับมาช่วยคุณเพราะสงสารไม่ใช่เพราะรักหรอกกมลชนกยิ้มเยาะอย่าหลงตัวเองเลยผู้ชายแบบนั้นไม่มีวันอยู่กับคนขายลอตเตอรี่หรอก มะลิยืนนิ่งมือเย็นเฉียบคำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดทิ่มลงกลางหัวใจ ฟ้าใสจับมือแม่แน่นแม่ไม่เป็นไรนะครับ มะลิฝืนยิ้มไม่เป็นไรลูกไปกันเถอะ เธอหันหลังให้หญิงคนนั้นน้ำตาเริ่มไหลเงียบๆขณะเดินไปในแสงไฟสลัวของถนนสายเล็กๆคืนนั้นธนาโทรหาเธอหลายครั้งแต่มะลิไม่รับสายเขาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงรีบขับรถไปที่บ้านของเธอ เมื่อถึงเขาเห็นมะลินั่งอยู่หน้าบ้านมือกำลังกอดลูกแน่นน้ำตาเปื้อนหน้า มะลิเกิดอะไรขึ้นเขารีบลงจากรถ เธอเงยหน้าขึ้นคุณมีคู่มั่นอยู่แล้วเหรอคะธนาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหน้าไม่ใช่อย่างนั้นฉันเลิกกับเธอมานานแล้วฉันไม่รู้ว่าเธอจะมาพูดอะไรแบบนี้กับเธอ แต่เธอมาหาฉันเองบอกว่าคุณกำลังจะแต่งงานกับเธอธนาเดินเข้ามาใกล้มะลิเชื่อฉันเถอะฉันไม่มีใครอีกแล้วฉันมีแค่เธอกับลูกเท่านั้น มะลิมองหน้าเขาน้ำตาไหลพรากฉันอยากเชื่อคุณแต่ฉันกลัวเหลือเกิน ฝนเริ่มโปรยลงมาเบาๆท้องฟ้ามืดมัวราวกับสะท้อนความเจ็บปวดในใจของทั้งคู่ มะลิกอดฟ้าใสแน่นพลางหลบตาธนาฉันเหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยที่จะต้องเชื่อใครอีกธนาคุกเข่าลงตรงหน้าเธอเสียงฝนกระทบพื้นดังระงมมะลิฉันสาบานต่อฟ้าต่อชีวิตของฉันเองว่าฉันไม่มีผู้หญิงคนไหนอีกฉันเลิกกับกมลชนกตั้งแต่วันที่รู้ว่าเธอโกหกเรื่องเงินในอดีตเธอเป็นคนทำให้ฉันเข้าใจผิดว่าเธอทรยศ มะลิชะงักดวงตาสั่นหมายความว่ายังไง วันนั้นที่ฉันหายไปธนากลืนก้อนสะอื้นในลำคอฉันได้รับข้อความจากเธอจากมะลิบอกว่าหนีไปกับเงินฉันแต่จริงๆแล้วข้อความนั้นกมลชนกส่งเองเธอใช้โทรศัพท์ของเธอเพราะวันนั้นฉันเมาและเธออยู่ในบ้านฉันเชื่อผิดๆมาตลอด12ปี มะลิยืนนิ่งเหมือนร่างถูกฟ้าผ่าเสียงฝนแรงขึ้นเรื่อยๆน้ำตาไหลปนกับสายฝนคุณไม่สงสัยเลยเหรอคะ ตอนนั้นฉันโกรธฉันบ้าและฉันขี้ขลาดธนากล่าวทั้งน้ำตาฉันหนีแทนที่จะถามความจริงฉันปล่อยให้ความเข้าใจผิดฆ่าความรักของเรา ฟ้าใสที่ยืนอยู่ข้างๆเอื้อมมือจับมือของพ่ออย่าร้องนะครับพ่อเสียงใสๆของเด็กชายทำให้หัวใจของทั้งสองแตกสลายพร้อมกันธนาก้มลงกอดลูกแน่นพ่อสัญญาพ่อจะปกป้องแม่ของลูกตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มะลิยืนมองภาพนั้นทั้งน้ำตาเธอไม่รู้จะพูดอะไรดีหัวใจหนึ่งข้างยังเจ็บแต่หัวใจอีกข้างเริ่มอ่อนลงโดยไม่รู้ตัว รุ่งเช้าวันถัดมาข่าวลือเรื่องเศรษฐีที่มานั่งขายลอตเตอรี่กับผู้หญิงตลาดแพร่ไปทั่วเมืองพร้อมกับข่าวที่กมลชนกกำลังจะฟ้องร้องธนาเรื่องการมั่นหมายที่ล่ม ทีมข่าวและช่างภาพเริ่มมาที่ตลาดถ่ายรูปพวกเขาเสียงซุบซิบเต็มไปหมด มะลิหน้าซีดเธอพยายามหลบสายตาทุกคนคุณธนาฉันไม่อยากให้ลูกต้องโดนแบบนี้ฉันอยากให้คุณกลับไปใช้ชีวิตของคุณเถอะ ไม่มะลิเขาจับมือเธอแน่นฉันจะไม่หนีอีกแล้วคราวนี้ฉันจะสู้เพื่อเธอ แต่คุณอาจเสียชื่อเสียงเสียทุกอย่างนะคะ ฉันเคยเสียเธอมาแล้วหนึ่งครั้งเขายิ้มเศร้าไม่มีอะไรจะเจ็บกว่านั้นอีกธนาเดินออกไปข้างหน้าเผชิญหน้ากับนักข่าวด้วยสีหน้าแน่วแน่ ผมขอพูดตรงนี้เลยครับผู้หญิงคนนี้คือคนที่ผมรักที่สุดในชีวิตเธอไม่ใช่คนขายลอตเตอรี่ธรรมดาเธอคือคนที่ทำให้ผมรู้ว่าความรักแท้มีค่ามากกว่าเงินทอง เสียงชัตเตอร์ถ่ายภาพดังไม่หยุดแต่มะลิกลับยืนนิ่งน้ำตาไหลริน ผมเคยโง่ที่ไม่เชื่อในเธอธนาพูดต่อวันนี้ผมจะขอโอกาสอีกครั้งขอเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเธอและลูกของเราถ้าเธอยอม ทั้งตลาดเงียบมีเพียงเสียงฝนที่เริ่มตกอีกครั้งมะลิเดินเข้าไปช้าๆหัวใจเต้นแรงมือสั่นก่อนจะยื่นมือไปจับมือเขา คุณแน่ใจนะคะว่าครั้งนี้จะไม่หนีไปอีกธนายิ้มทั้งน้ำตาถ้าฉันหนีอีกฉันคงไม่ใช่คนที่สมควรได้ความรักของเธอ มะลิกลั้นน้ำตาไม่อยู่เธอสวมกอดเขาท่ามกลางสายฝนฟ้าใสยิ้มและวิ่งเข้ามากอดทั้งสองคนไว้แน่น เสียงปรบมือจากผู้คนในตลาดดังขึ้นช้าๆราวกับโลกทั้งใบยอมรับการกลับมาของความรักที่รอคอยกันมานานถึง12ปี เวลาผ่านไปหลายเดือนธนาเปิดร้านลอตเตอรี่ใหม่ข้างตลาดเขาไม่ได้กลับไปเป็นเศรษฐีที่ถือหุ้นใหญ่เขาเลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัวเล็กๆทุกเช้าเขาจะเปิดร้านพร้อมกับมะลิและเสียงหัวเราะของฟ้าใสที่วิ่งเล่นอยู่ข้างๆบางคนอาจมองว่าชายคนนี้เสียทุกอย่างแต่สำหรับเขานี่คือการถูกรางวัลที่หนึ่งของชีวิตจริงๆ15 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วตลาดริมแม่น้ำที่เคยคึกคักยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่แผงลอตเตอรี่เล็กๆนั้นกลายเป็นร้านใหญ่ขึ้นมีป้ายเขียนว่าร้านฟ้าใสโชคดี ฟ้าใสตอนนี้อายุ 25 แล้วเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยและกลับมาช่วยพ่อแม่ดูแลร้านทุกเช้าเขาจะเห็นพ่อเปิดร้านพร้อมรอยยิ้มและแม่จัดลอตเตอรี่ด้วยมือที่แม้จะแก่ขึ้นแต่ยังอบอุ่นเหมือนเดิม วันหนึ่งฟ้าใสเจอกล่องไม้เก่าที่วางอยู่บนชั้นในห้องเก็บของเขาเปิดดูและเจอจดหมายเก่าๆหลายฉบับส่วนใหญ่เป็นจดหมายที่แม่เขียนแต่ไม่เคยส่ง ถึงคุณธนาวันนี้ฟ้าใสเดินได้แล้วฉันอยากให้คุณเห็นจริงๆฉันยังคงคิดถึงคุณอยู่แม้ไม่รู้ว่าคุณจะคิดถึงฉันไหม ฉันหวังว่าสักวันคุณจะรู้ความจริงว่าฉันไม่เคยหนีไปไหนเลย ฟ้าใสอ่านจดหมายทีละฉบับน้ำตาเริ่มเอ่อในตาเขาไม่เคยรู้เลยว่าแม่ต้องเจ็บปวดขนาดไหนในตอนนั้น คืนนั้นเขานำจดหมายทั้งหมดไปให้พ่อ ธนาเงียบอยู่นานก่อนจะพูดเสียงสั่นจดหมายพวกนี้แม่เขียนตอนที่พ่อยังเข้าใจผิด ฟ้าใสมองหน้าพ่อแล้วทำไมพ่อถึงไม่กลับมาหาแม่เร็วกว่านั้น ธนาหลับตาเพราะพ่อโง่พ่อคิดว่าความร่ำรวยจะกลบความเสียใจได้แต่สุดท้ายพ่อถึงรู้ว่าไม่มีอะไรมีค่ากว่าครอบครัวเลยลูก ฟ้าใสพยักหน้าเขาวางมือบนไหล่พ่อพ่อครับแม่ให้อภัยพ่อแล้วพ่อก็ควรให้อภัยตัวเองเหมือนกัน ธนายิ้มบางน้ำตาเอ่อลูกพูดเหมือนแม่เลย เย็นวันต่อมาครอบครัวทั้งสามนั่งกินข้าวด้วยกันริมระเบียงบ้านมะลิมองดูสามีและลูกชายที่หัวเราะด้วยกันอย่างมีความสุขใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความอิ่มเอม รู้ไหมเธอพูดเบาๆฉันเคยคิดว่าชีวิตเราจบไปตั้งแต่วันนั้นแต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าบางครั้งโชคไม่ได้มาในรูปแบบของเงินรางวัลมันมาในรูปแบบของคนที่กลับมาธนายื่นมือไปจับมือเธอแน่นฉันกลับมาเพราะหัวใจฉันไม่เคยจากเธอเลย ฟ้าใสมองทั้งคู่แล้วยิ้มพ่อแม่ครับถ้ารักกันขนาดนี้ทำไมไม่จัดงานแต่งอีกทีล่ะครับให้ลูกจัดให้ มะลิหัวเราะเบาๆบ้าเหรอลูกแม่แก่แล้วนะ แม่ยังสวยที่สุดในตลาดเลยครับฟ้าใสพูดพร้อมรอยยิ้ม ธนาพยักหน้าเห็นด้วย เสียงหัวเราะของทั้งสามดังลั่นไปทั่วลานบ้านยามเย็นนั้นมีแสงสีทองส่องกระทบใบหน้าพวกเขาเหมือนฟ้ากำลังยิ้มให้ หลายเดือนต่อมาตลาดริมแม่น้ำคึกคักอีกครั้งผู้คนมารวมตัวกันมากมายเพราะวันนี้คืองานแต่งงานเล็กๆของมะลิกับธนาที่ลูกชายจัดขึ้นเอง เธอสวมชุดเรียบง่ายสีขาวธนาใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดาแต่ในสายตาของกันและกันมันงดงามกว่างานหรูใดๆเมื่อพิธีจบฟ้าใสขึ้นพูดบนเวทีเล็กๆด้วยน้ำเสียงสั่นแต่เปี่ยมด้วยความรัก พ่อแม่ครับผมเคยคิดว่าความโชคดีคือการถูกรางวัลใหญ่แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าโชคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการได้เกิดมาในครอบครัวที่รักกันแบบนี้ เสียงปรบมือดังทั่วตลาดมะลิกับธนากอดลูกชายแน่นน้ำตาไหลด้วยความสุข ธนากระซิบเบาๆ12 ปีแห่งความเสียใจเปลี่ยนเป็นชีวิตทั้งชีวิตแห่งความรักขอบคุณที่ยังรอฉันมะลิ มะลิพยักหน้าน้ำตาไหลฉันไม่รอเพราะหวังจะได้คุณกลับมาแต่เพราะหัวใจฉันไม่เคยไปรักใครอีกเลย แสงสุดท้ายของวันนั้นสาดลงบนริมแม่น้ำเงาของสามคนทอดยาวเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ของชีวิต ในมือของมะลิยังถือแผงลอตเตอรี่ไว้หนึ่งใบธนาแซวว่า ยังจะขายอีกเหรือครับคุณภรรยาเศรษฐี มะลิหัวเราะไม่ขายหรอกครับแต่จะเก็บไว้เตือนใจว่าชีวิตนี้ฉันเคยถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วรางวัลที่ชื่อว่าความรัก หลายปีผ่านไป เสียงหัวเราะของครอบครัวร้านฟ้าใสโชคดีกลายเป็นเพียงความทรงจำที่อบอุ่นในหัวใจของผู้คนในตลาดริมแม่น้ำ ตลาดยังคงอยู่แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือการเวลา มะลิจากไปอย่างสงบในคืนหนึ่งของฤดูฝนท่ามกลางสายฝนโปรยที่คล้ายกับคืนที่เธอได้พบธนาอีกครั้งหลังจาก12 ปีแห่งความ ธนานั่งอยู่ข้างเตียงกุมมือภรรยาไว้แน่นน้ำตาไหลเงียบๆมะลิเธอสัญญาไว้จะอยู่กับฉันจนแก่เฒ่าทำไมรีบไปก่อนล่ะ มะลิยิ้มอ่อนดวงตาเริ่มพร่ามัวฉันอยู่กับคุณมาทั้งชีวิตแล้วนะคะคุณธนาแค่นี้ก็พอแล้ว อย่าร้องนะคะฉันอยากให้คุณยิ้มเหมือนตอนที่เราขายลอตเตอรี่ด้วยกัน มะลิเขากุมมือเธอแน่นฉันรักเธอนะ ฉันก็รักคุณค่ะเธอพูดเบาๆก่อนจะหลับตาอย่างสงบ ธนาก้มลงจูบมือของเธอน้ำตาไหลพรากเสียงฝนข้างนอกดังเหมือนหัวใจของเขากำลังแตกสลายอีกครั้ง หลายปีต่อมา ฟ้าใสกลายเป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จเขาขยายร้านของพ่อแม่ให้ใหญ่ขึ้นเปิดมูลนิธิเล็กๆช่วยเหลือแม่ค้าขายลอตเตอรี่ทั่วประเทศในนามมูลนิธิมะลิธนา ในวันครบรอบวันเสียชีวิตของแม่เขากลับไปที่บ้านหลังเก่าเปิดลิ้นชักไม้ใบเดิมและพบจดหมายอีกฉบับหนึ่งวางซ่อนอยู่ใต้แผงลอตเตอรี่เก่าๆของแม่ จดหมายนั้นเขียนด้วยลายมือคุ้นเคย ถึงฟ้าใสลูกแม่ ถ้าวันหนึ่งลูกได้อ่านจดหมายฉบับนี้แสดงว่าแม่คงไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แม่อยากให้ลูกจำไว้นะลูกว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องหรูหราแม่กับพ่อผ่านทั้งความจนความเจ็บและความเข้าใจผิดแต่เรายังอยู่ได้เพราะเรารักกันจริงๆอย่ากลัวที่จะรักและอย่าปล่อยให้คนที่ลูกรักต้องรอเหมือนแม่เคยรอพ่อเลย ถ้ามีใครสักคนที่ทำให้ลูกยิ้มได้อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือเพราะบางทีความรักก็เหมือนลอตเตอรี่ถ้าไม่กล้าเสี่ยงก็ไม่มีวันถูกรางวัลเลย รักลูกเสมอแม่มะลิ ฟ้าใสอ่านจดหมายนั้นด้วยน้ำตาเขายกแผงลอตเตอรี่เก่าแนบอกเหมือนกอดแม่ไว้แน่นในหัวใจ วันนั้นเขาเดินไปที่ริมแม่น้ำจุดเทียนเล่มเล็กๆแล้วพูดเบาๆว่า แม่ครับพ่ออยู่กับแม่แล้วนะครับตอนนี้ผมจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างที่แม่สอน คืนนั้นฟ้าใสฝันว่าเขาเห็นพ่อกับแม่ยืนอยู่ริมแม่น้ำมะลิยังถือแผงลอตเตอรี่ไว้ในมือส่วนธนาก็หัวเราะเบาๆพร้อมพูดว่า เห็นไหมมะลิเรายังขายลอตเตอรี่ด้วยกันได้แม้จะอยู่บนฟ้ามะลิยิ้มใช่ครับแต่คราวนี้ไม่ต้องลุ้นรางวัลแล้วเพราะเราถูกรางวัลไปตั้งแต่วันที่ได้รักกันแล้ว ฟ้าใสยิ้มทั้งน้ำตาในฝันนั้น ฝันที่เหมือนจริงจนหัวใจอบอุ่นราวกับมีใครมากอดไว้แน่น เช้าวันต่อมาเขาเปิดร้านเหมือนเดิมวางแผงลอตเตอรี่ใบหนึ่งไว้หน้าร้านพร้อมเขียนป้ายเล็กๆว่า ความรักคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เวลาผ่านไปอีกหลายปีหลังจากวันที่ฟ้าใสอ่านจดหมายของแม่ ชีวิตของเขาเดินหน้าไปอย่างเรียบง่ายแต่มั่นคงร้านฟ้าใสโชคดีกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนมากมายรู้จักในฐานะร้านลอตเตอรี่ที่ให้โชคและให้ความหวังมากที่สุดในตลาดริมแม่น้ำทุกคนรู้ว่าเจ้าของร้านหนุ่มเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนและมักจะพูดประโยคเดิมเสมอเวลามีคนมาซื้อ ขอให้คุณได้เจอสิ่งที่คุณตามหาไม่ว่าจะเป็นรางวัลหรือคนที่คุณรัก ฟ้าใสใช้ชีวิตอย่างสงบเขาไม่แต่งงานแม้เวลาจะล่วงเลยไปหลายปีเพราะในใจลึกๆเขายังไม่เคยพบใครที่ทำให้รู้สึกเหมือนแม่เคยเล่าไว้ในจดหมายความรักที่ไม่ต้องหรูหราแค่จริงใจและอดทนก็พอ จนกระทั่งวันหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านเธอสวมหมวกใบเล็กมีรอยยิ้มที่สดใสราวกับแสงแดดยามเช้า เธอมาซื้อหวยให้พ่อที่ป่วยอยู่บ้านพี่คะขอ2ใบที่ลงท้ายด้วย12ได้ไหมคะ ฟ้าใสมองหน้าเธอแวบเดียวแล้วหัวใจเขาเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานานรอยยิ้มของเธอทำให้เขานึกถึงใครบางคนรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนแม่ตอนยังสาว เลข12หายากนะครับแต่ผมมีอยู่2ใบพอดีเขาหยิบให้พร้อมยิ้ม หญิงสาวหัวเราะงั้นถือว่าพี่ให้โชคนะคะ วันนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรแต่วันต่อมาเธอกลับมาที่ร้านอีกครั้งด้วยรอยยิ้มเดิม หวยไม่ถูกรางวัลหรอกค่ะแต่พ่อฉันดีใจมากเขาบอกว่าคนขายน่ารักยิ้มเหมือนคนที่เชื่อในโชคจริงๆทั้งสองหัวเราะด้วยกันเสียงหัวเราะนั้นทำให้ตลาดเหมือนสว่างขึ้น หลังจากนั้นหญิงสาวคนนั้นก็เริ่มแวะมาทุกวันบางวันมาช่วยจัดแผงบางวันก็แค่มานั่งคุยเรื่องชีวิตเรื่องพ่อแม่เรื่องฝันที่อยากทำในอนาคต ฟ้าใสเริ่มรู้ว่าเธอชื่อลินดาลูกสาวของแม่ค้าขายข้าวแกงแผงข้างๆเธอเป็นคนธรรมดาแต่มีหัวใจที่กล้าหาญเธอดูแลพ่อที่ป่วยด้วยรอยยิ้มแม้ชีวิตจะไม่ได้ง่ายเลย วันหนึ่งลินดาพูดกับฟ้าใสว่า ฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันไม่มีทางดีขึ้นแต่เวลาฉันมาที่ร้านนี้ฉันรู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง ฟ้าใสมองเธอเงียบๆแล้วพูดเบาๆว่า บางทีความโชคดีของคนเราอาจไม่ใช่ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลแต่อาจเป็นคนที่เดินเข้ามาโดยไม่คาดคิดก็ได้ ลินดายิ้มและในรอยยิ้มนั้นฟ้าใสรู้ว่าเขาเจอรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเหมือนที่แม่เคยบอกไว้ หลายเดือนผ่านไปฟ้าใสกับลินดากลายเป็นคู่หูในร้านฟ้าใสโชคดี ทุกเช้าเขาเปิดร้านส่วนเธอชงกาแฟให้ทุกเย็นพวกเขาจะนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินริมแม่น้ำที่พ่อแม่ของเขาเคยนั่งด้วยกัน คืนหนึ่งฟ้าใสเปิดจดหมายของแม่อีกครั้งอ่านทวนทุกคำแล้วพูดกับลินดาว่า แม่ผมเคยเขียนไว้ว่าถ้ามีใครสักคนที่ทำให้ผมยิ้มได้อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือ ลินดาหันมามองอย่างสงสัยแล้วตอนนี้พี่กำลังจะยิ้มเพราะใครคะ ฟ้าใสหัวเราะเบาๆเพราะเธอไง หญิงสาวหน้าแดงเล็กน้อยก่อนพูดเบาๆว่า งั้นอย่าปล่อยฉันไปนะ ฟ้าใสจับมือเธอแน่นมือคู่นั้นอบอุ่นเหมือนที่พ่อเคยจับมือแม่ในคืนสุดท้ายของชีวิต หลายปีต่อมาร้านฟ้าใสโชคดียังคงอยู่ริมแม่น้ำเหมือนเดิม แต่ป้ายร้านมีการเปลี่ยนเล็กน้อยกลายเป็น ร้านฟ้าใสลินดาโชคดีตลอดไป คนในตลาดยังพูดถึงเรื่องราวของธนาและมะลิว่าความรักของพวกเขาเป็นตำนานแห่งตลาดแห่งนี้ และตอนนี้ตำนานบทใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในรุ่นลูก วันครบรอบวันแต่งงานของพ่อแม่ฟ้าใสกับลินดาจัดงานเล็กๆที่ริมแม่น้ำจุดเทียน3เล่มวางเรียงกันสำหรับพ่อแม่และพวกเขาเอง ฟ้าใสมองเปลวเทียนที่สั่นไหวแล้วพูดเบาๆพ่อแม่ครับผมเจอรางวัลของผมแล้ว สายลมอ่อนๆพัดผ่านเทียนทั้ง3เล่มยังคงส่องแสงไม่ดับเหมือนมีใครบางคนบนฟ้ากำลังยิ้มให้ เย็นวันนั้นฟ้าใสกับลินดาเดินจับมือกันกลับบ้านแสงสุดท้ายของวันส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกาย ฟ้าใสพูดเบาๆว่า แม่เคยบอกว่าความรักก็เหมือนลอตเตอรี่ถ้าไม่กล้าเสี่ยงก็ไม่มีวันถูกรางวัล ลินดายิ้มงั้นเราคงถูกรางวัลแล้วสินะ เขาพยักหน้าใช่รางวัลที่ชื่อว่าความรักเหมือนที่พ่อกับแม่เคยได้ เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังแผ่วไปกับลม ริมแม่น้ำนั้นแสงสุดท้ายของวันยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม ราวกับว่ามะลิและธนายังคงยืนอยู่ตรงนั้น มองดูลูกชายและหญิงสาวผู้เป็นรักแท้ของเขา และในเงาของแสงอาทิตย์ยามลับฟ้า มีสองเงายาวที่เดินเคียงกันไปข้างหน้าพร้อมหัวใจที่ไม่กลัวจะรักอีกต่อไป